600 ก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับแล้วก็800 ก็คือเงินผู้พิการแจ้งข่าวเงินเข้าแล้วครับวันที่ 10 มิถุนายน 65 สำหรับเงินผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารกันเช้านี้วันที่ 10 มิถุนายน 65 เงินเข้าแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับเงินผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับผมและท่านหลายคนนะครับมีคำถามว่าเงินตกเบิกสำหรับเงินเพิ่มผู้สูงอายุนั้นเงินเข้าหรือยังนะครับผมปรากฏว่าท่านผู้ชมเช้านี้ผมมาเช็คที่บัญชีความเคลื่อนไหวนะครับปรากฏว่าเงินยังไม่เข้าท่านผู้ชมสำหรับเงินเพิ่มพิเศษเงินผู้สูงอายุนะครับผมที่ว่าจะเพิ่มพิเศษเข้ามาเดือนละ100ถึง250 บาทตอนนี้เงินยังไม่เข้านะครับผมก็เป็นการเข้านะครับเงินเข้าในอัตราปกตินะครับก็คือเงินผู้สูงอายุเข้ามาในบัญชีแล้วเป็นเงินปกติก็คือ600ถึง 1,000 บาทนะครับผมหากอายุ60ถึง69 ปีก็เข้าที่600 บาทเหมือนเดิมท่านผู้ชม70ถึง79 ปีก็เข้าที่700 บาทนะครับ80ถึง89 ปีก็เข้าที่800 บาทหาก90 ปีขึ้นไปก็เข้าที่ 1,000 บาทในอัตราเดิมอยู่นะครับผมส่วนเงินเพิ่มพิเศษนั้นยังไม่เข้ามาในเดือนนี้นะครับผม สำหรับเงินผู้พิการนะครับ800 บาทก็เข้ามาในบัญชีเช่นเดียวกันท่านผู้ชม800 บาทเข้ามาในบัญชีแล้วเช่นเดียวกันและเงินเด็กแรกเกิดก็เข้าที่600 บาทเช่นเดียวกันครับผมมีมายืนยันด้วยผู้ชมสำหรับ ความเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นวงเงินที่บัญชีธนาคารของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการท่านหนึ่งนะครับที่อายุ60 กว่าปีเนาะก็600ก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับแล้วก็800ก็คือเงินผู้พิการเข้ามาแค่นี้ท่านผู้ชมสำหรับวันที่10 มิถุนายน 65 นะครับ โดยเข้ามาในช่วงประมาณ 2:30 ของวันที่10 มิถุนายน 65 ครับผม ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรของการโอนเงินเพิ่มพิเศษเงินผู้สูงอายุนะครับผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมช่วงนี้ก็รอกันก่อนท่านผู้ชมอาจต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่นะครับผมหากรวมเดือนนี้ก็อยู่ที่3เดือนแล้วสำหรับเงินที่จะได้ตกเบิกนะครับแต่ว่าวันนี้10 มิถุนายน 65สรุปก็คือเงินเพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุนั้นยังไม่เข้านะครับผม ส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเช้าวันที่ 10 มิถุนายน 65 จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ มีการแจ้งเตือนท่านผู้ชมพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับมี4จังหวัดเองท่านผู้ชมก็คือจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมและสกลนครเหมือนเดิมนะครับผมก็พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอให้ประชาชนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมและขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองนะครับ 40% ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 36 องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 36 องศาเซลเซียสครับผม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 35 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25 สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 36 องศาเซลเซียสครับผมอ่าวไทยนะครับทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 36 องศาเซลเซียสครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังกระบี่ ตรังและสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับผม พื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ได้ครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สู้ๆกับวันทำงานวันใหม่วันนี้นะครับผมวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 65 ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ